พาเนตรนนทวงศ์เป็นผู้ฝึกทหารใหม่หน่วยฝึกทหารใหม่จังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ได้นำกำลังพลทหารใหม่มากระทำพิธี
คำสั่งจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ที่ 119/2555 ลง 4 เมษายน 2555 ของจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 2555 ถึง 12 กรกฎาคมของทหารใหม่จากการดำเนินชีวิตแบบพลเรือน เพื่อปลูกฝังลักษณะทหารที่ดีต่อกองทัพบก การฝึกใช้การฝึกทั้งแบบรวมการและแยกการกล่าวคือแบบรวมการ 4 นาย ทั้งนี้ก่อนที่หน่วยจะทำการฝึกทหารใหม่ผลัดนี้จังหวัดกรุณาต้อนรับรวมทั้งให้โอวาทและกล่าวเปิดการฝึกทหารใหม่รุ่นปี 2 รายชื่อครูฝึกทหารใหม่ พลทหาร พลทหาร พลทหารวีรยุทธ์คงกำเนิด พลทหารเมทัศน์ณน่าน
หมอแกนครับ ช่วยน้าทำงานครับ
สักอะไร ฮะ มันเป็นปัญหากับตัวเองพวกนี้ สักพวกสวยงามหรือเปล่าเนี่ยไม่สัก
ครับ
สักสวยงาม บอลนี่ เป็นตัวเอง
1 2นับไป 1 2นับต่อไป 3 4 1
ไงวันนี้คาราบาว
หันไป ไป 2ยกออกไปให้ได้ที่ หันไป ไป พร้อมนะ มันก็ไม่พร้อม ดีขึ้น เอาตั้งใจหน่อยนะ ฟังคำสั่งให้ดี ได้ ได้ ถอย หยุด 1 2 เข้าซ้ายไป ไอ้คนที่ผิด คือมันจะถูกตีนคนที่อยู่ข้างหน้า การซอยเท้ายกเท้าสูง มือ อย่าลืม หน้า ขึ้น 1 2คนที่อยู่ทางขวาสุดซอยเท้ารอเพื่อน คนที่ทางซ้ายก้าวยาว เยืองดูหน้าตักของตัวเองพร้อมแล้วก็เตะเท้าซ้ายไปไป ไป ไป เอา 1 2 เข้า ทำดีมันก็ทำได้
ซ้าย ระวัง ซ้าย เท้า1 2 3คนยังไม่ดูอีก 1 2 เนี่ยเห็นไหม ไอ้หน้าตาแค่3คนแค่นี้ยังทำไม่ได้ นะรักษาไม่ได้เป็นรักษาประเทศชาติได้ยังไง ตั้งใจนะเวลาฝึก
ทหารบกบุรีรัมย์ขอต้อนรับน้องๆทหารใหม่ด้วยความยินดียิ่ง สังคมทหารไม่ใช่สังคมศักดินา ไม่มีนายไม่มีบ่าวเราเป็นสังคมของผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา เพราะเราเป็นสังคมที่ถืออาวุธทหารจึงเป็นสังคมของเพื่อนคู่ชีวิตที่อาจตายแทนกันได้ เราอยู่ด้วยกันด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ตามตำแหน่งหน้าที่คุณวุฒิวัยวุฒิและยึดถือวินัยเป็นสำคัญ ทหารไม่ใช่ผู้ขายแรงงานเพื่อแลกเงินแต่เราเสียสละชีวิตและเลือดเนื้อ เพื่อความมั่นคงของประเทศชาติ ซึ่งสังคมอื่นๆไม่มีโอกาสได้ทำอย่างเรา การฝึกทหารใหม่เป็นหลักสูตรการฝึกเบื้องต้น เพื่อปรับสภาพร่างกายให้แข็งแรง มีความอดทน มีความเข้าใจในแบบธรรมเนียมทหารและสามารถปฏิบัติตนในขั้นพื้นฐานของความเป็นทหาร ซึ่งผู้เข้าร่วมพิธีที่ยืนต่อหน้าพวกเรานี้ ทุกคนล้วนผ่านหลักสูตรนี้มาที่เดียวกัน ดังนั้น ผมจึงเชื่อมั่นว่า น้องๆทหารใหม่ ก็จะสามารถผ่านหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ทุกคนเช่นเดียวกัน ผู้บังคับบัญชาเข้าใจถึงความรู้สึกของพวกเราดี ที่ต้องจากพ่อจากแม่หรือบางคนอาจจากลูกและเมียอันเป็นที่รัก ย่อมมีความห่วงใยอาทรกันทุกครอบครัว แต่การฝึกทหารใหม่นั้น ใช้ระยะเวลาเพียง10 สัปดาห์เท่านั้น ซึ่งถือว่าไม่นานนัก เมื่อฝึกจบแล้วจะได้รับการปล่อยกลับไปเยี่ยมครอบครัวในระยะเวลาหนึ่ง และเมื่อกลับมาจากพัก ก็จะเข้าร่วมทำงานกับกำลังพลที่ยืนอยู่ข้างหน้าพวกท่าน จึงขอให้เราได้เสียสละและปฏิบัติหน้าที่ของลูกผู้ชายชาติทหารให้ดีที่สุด ด้วยการเชื่อฟังและยึดถือปฏิบัติตามผู้ฝึกและครูฝึกทุกนาย ที่ได้อบรมสั่งสอนหากน้องทหารใหม่มีปัญหาในการฝึกหรือปัญหาส่วนตัว ขอให้รีบแจ้งครูฝึกหรือผู้ฝึกทันที เพื่อจะช่วยแก้ไขปัญหาได้แต่เนิ่น สุดท้ายนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยพระอิตานุภาพแห่งบุรพกษัตราธิราช สมเด็จเจ้าพระยามหาราชศึกพระบารมีอันแผ่ไพศาล ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ทหารใหม่และผู้เข้าร่วมพิธีจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีพลานามัยที่แข็งแรง พร้อมจะรับการฝึกให้บรรลุผลสมความมุ่งหมายของทางราชการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วของจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ณบัดนี้
เอา ตรง